สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 29 มีนาคม 2566 นะคะ พี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 27 กันนะคะ วันที่ 27 เนาะ เดี๋ยวเราฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางนะคะ พี่ๆจ๋าเกิดจากการคำนวณเข้าได้หลุดได้นะคะ ปะปนกันไป ดูผลสรุปของวันที่ 27 กันนะคะ ซึ่งในวันที่ 27 เนาะผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 1 4 9 7 6 6 นะคะ ซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 ไป ใครนำ1ไปวิ่งไปรูดเนาะก็จะได้ล่างของ 6 ตัวนะคะ ล่างของ 6 ตัว ล่างของ 6 ตัว ดูไม่มีนะคะของแอด พลาดไปนะคะ มาเฉพาะวิ่งรูดที่ 1 นะคะ ในล่างของ 4 ตัว ล่างของ 6 ตัวเนาะ ส่วนล่างของ 5 ตัวก็คือ 49 แอดหลุดไปนะคะ ล่างของ 4 ตัวก็คือ 97 วิ่งรูดที่ 7 แอดก็มา แต่ 9779 ไปเข้าตารางนะคะ เข้าตาราง ส่วนบนนะคะ 766 7667 มาในหลักร้อยนะคะบน รอบนี้ตัวเจาะแอดพลาดไปนะคะ มาเฉพาะตารางนะคะ 97 เนาะ แล้วก็ชุดวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 ในกลุ่มแอดเน้นไปที่ 7 ให้นะคะ มาตามต่อกันของวันที่ 29 นะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็หากพี่ๆท่านไหนเนาะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้น แนวทางเลขธูปนะคะ วันนี้แนวทางเลขธูปก็ปังเช่นกันนะคะ มาตามต่อตารางตัวเด่นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สำหรับตัวเด่นตารางมี 2 5 9 นะคะ 9 หรือ 6 8 1 7 3ใครชอบ3ก็ใส่3ไปด้วยเด้อพี่ๆจ๋าแอดตัด3ออกนะคะ เผื่ออยากจะนำไปจับคู่ ทั้ง3ทั้ง4เนาะ อ่ะ ส่วนตัวที่แอดให้วิ่งรูดนะคะก็คือ9กับ1ส่วนเน้นตัวไหนเดี๋ยวแอดไปเน้นให้ในกลุ่มนะคะ สำหรับ9นะคะ9มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับ9แอดก็จะมี91 92 95 98นะคะ ส่วนที่1นะคะเด่นที่1ก็จะมี12ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะจับในตารางได้เนาะ3ตัวก็เช่นกันนะคะ บางทีแอดจับพลาดพี่ๆ FC จับในตารางอาจจะได้ก็ได้เนาะดวงใครดวงมันนะคะแบบนี้เพราะว่าแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะ ทำไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะ ตามต่อกันที่ชุดกัน ชุดกันก็จะมี52 72นะคะ56 69ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน สำหรับเน้นที่9นะคะเน้นที่9เน้นที่9แอดเน้นไปที่91นะคะ91กับ98เนาะ ส่วน1นะคะแอดเน้นไปที่15 18เน้นไปที่6คู่เนาะพี่ๆจ๋า นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ ส่วนชุดการแอดเน้นไปที่52 72อย่าลืมนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะกลับหัวเอาเด้อพี่ๆจ๋าถ้าไม่ชอบเนาะมาเดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้นะคะ91หรือ61 68 ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ